สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในแบบฝึกทักษะเล่มที่หนึ่งกันนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆหยิบหนังสือแบบฝึกทักษะเล่มที่หนึ่งขึ้นมาเลยค่ะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมมาฝากเด็กๆอยู่สี่หน้านะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกิจกรรมกันเลยนะคะเด็กๆ กิจกรรมหน้าแรกหน้านี้เลยค่ะ กิจกรรมหน้าแรกนะคะเด็กๆเปิดตามคุณครูเลยค่ะ ให้เด็กๆเติมตัวเลขที่หายไปลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆดูนะคะนับตัวเลขไปนะคะเลขตัวไหนช่องไหนลำดับของตัวเลขอะไรที่มันหายไปเด็กๆก็เติมตัวเลขตัวนั้นใส่ลงไปนะคะให้ถูกต้องนะคะ อ่ะเด็กๆมาดู คุณครูจะยกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะอยู่หนึ่งข้อนะคะ อ่าเริ่มจากในช่องสี่เหลี่ยมของเรานะคะ เริ่มจากเลขหนึ่งนะคะช่องที่หนึ่งก็เป็นเลขหนึ่งนะคะ คุณครูเขียนมาให้แล้วต่อไปช่องถัดไปเป็นช่องของเลขอะไรคะ หนึ่งต่อไปเป็นเลขอะไรคะเด็กๆนับต่อเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะเป็นเลขสองนะคะหนึ่ง สองนะคะเลขสองหายไปเด็กๆก็เติมใส่ในช่องสี่เหลี่ยมของช่องนั้นลงลงไปเลยนะคะ เด็กๆทำได้นะคะ ค่ะข้อต่อไปนะคะคุณครูรบกวนผู้ปกครองช่วยแนะนำนะคะ และดูน้องทำการบ้านด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูกิจกรรมหน้าที่สองกันเลยนะคะเด็กๆหน้านี้เลยค่ะ หน้าที่สองนะคะเขาให้เด็กๆเติมพยัญชนะที่หายไปนะคะตรงในช่องให้ถูกต้องนะคะเด็กๆพยัญชนะไทยเรามีตัวอะไรบ้างเด็กๆทราบไหมคะ เด็กๆก็ท่องไปนะคะแล้วตัวไหนที่มันหายเด็กๆก็เติมลงไปนะคะตรงเส้นที่คุณครูขีดไว้ให้นะคะเรียงลำดับไปเลยนะคะ เด็กๆทำได้นะคะ ยากไหมคะเด็กๆค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะต่อไปเราไปดูกิจกรรมหน้าที่สามกันนะคะหน้านี้เลยค่ะ หน้าที่สามนะคะให้เด็กๆเติมตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ที่หายไป ลงใน ช่องว่างนะคะให้ถูกต้อง เด็กๆตัวอักษรภาษาอังกฤษเด็กๆทราบไหมคะว่ามีตัวอะไรบ้าง เด็กๆท่องได้ไหมเอ่ย ค่ะท่องได้ทุกคนนะคะเด็กๆก็ดูนะคะตัวไหนที่หายไปเด็กๆเติมลงใส่ลงไปให้คุณครูด้วยนะคะ เติมให้ถูกนะคะ ค่ะต่อไป กิจกรรมหน้าที่สี่นะคะกิจกรรมหน้าสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆหน้านี้เลยค่ะ หน้าที่สี่นะคะเขาให้เด็กๆนะคะเขียนตัวเลขอาราบิก เลขไทยและคำอ่านตามตัวอย่างที่คุณครูกำหนดให้นะคะให้สวยงามนะคะและให้ถูกต้องนะคะ มีเลขหนึ่งกับเลขสองนะคะเด็กๆก็เขียนตามตัวอย่างเลยนะคะให้ตรงบรรทัดและให้ตรงแถวของตัวอย่างที่คุณครูกำหนดให้นะคะ เด็กๆทำได้นะคะ ค่ะคุณครูฝากให้ผู้ปกครองนะคะช่วยดูการบ้านของน้องด้วยนะคะ และคุณครูฝากให้เด็กๆดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ คุณครูก็ฝากเด็กๆไว้เพียงแค่นี้แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ